ท่านประธานธนโชติครับอาริยาเนี่ยเข้าโรงพยาบาลจิตเวชแล้วนะครับท่านวางใจได้ถึงเธอจะมีชีวิตอยู่ก็เหมือนตายทั้งเป็นแหละครับ
พ่อครับผมจับคนที่ทำให้พ่อตายได้แล้วนะครับ
กลางเลย ธนโชติพ่อฉันถูกใส่ร้าย โดนพิพากษาให้จำคุกตลอดชีวิตก็เพราะคุณแม่ฉันก็หัวใจวายจนเป็นอัมพาตยังไม่พอใจคุณอีกเหรอ
ไม่พอฉันจะทำให้ทั้งชีวิตของเธอเจ็บปวดตลอดไปเหมือนตายทั้งเป็นอยู่ไม่ได้ตายก็ไม่ได้
คุณหญิงอานัทสบายใจได้เลยค่ะคืนนี้ฉันจะจัดการลูกชายของคุณเอง
โรงพยาบาลจิตเวชนี่มีของดีๆแบบนี้ด้วยคุณชาญลบนี่ ไม่ได้หลอกเราจริงๆ เปิดแล้วเหรอสาวน้อย
คุณเป็นใครอะจะทำอะไรอะ
ฉันอยากให้เธอช่วยฉันหน่อย
เสียงนี้มันทำไมเหมือนกับธนโชติขนาดนี้นะ เสียงนี้มันทำไมเหมือนกับธนโชติขนาดนี้นะ คุณอย่าทำแบบนี้ฉันไม่ใช่ผู้หญิงแบบนั้นนะ
เธอสบายใจได้ ฉันจะแต่งงานกับเธอ
เจ็บนะไม่เอาไม่ได้นะ
คุณหญิงอานัท ทำไมถึงมีผู้หญิงคนอื่นอยู่ในห้องลูกชายของคุณล่ะ นี่เราวางแผนกันเรียบร้อยแล้วไม่ใช่เหรอ นี่คุณหลอกฉันเหรอ
ฉันคิดว่าฉันจะสามารถหลบหนีพ้น ไม่คิดเลยว่าจะเสียความบริสุทธิ์ไปไม่ได้ ถ้าหากว่าธนโชติรู้ว่าฉันมีผู้ชายคนอื่นเขาต้องฆ่าฉันแน่ๆ
Flex TV, an exciting world of trending dramas.